สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Monse da Fae อีกแล้วนะคะ นะคะวันนี้นะคะวันนี้เราห่างหายกันไปหนึ่งอาทิตย์เนาะวันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะมารีป่วยนั่นเองนะคะก็วันนี้มารีเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงตอนนี้อยู่ในห้องครัวของมารีนั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาถ่ายรายการมาลองดูกันเลยนะคะวันนี้มารีจะมาทำอาหารที่ไปเห็นมาใน TikTok นะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีน่าทำดีก็เลยนี่เลยค่ะก็คือสิ่งนี้สแปมนั่นเองนะคะสแปมสแปมเนี่ยก็คือเป็นเนื้อหมูแล้วก็ไก่ผสมกันนะคะเขาจะอัดกันมาในกระป๋องนี้จะราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะแล้วก็รสชาติเนี่ยดีมากเลยรสชาติก็จะเหมือนกับหมูยอนั่นเองนะคะทุกๆคนก็วันนี้เนี่ยอาหารที่มาริจะทำนั่นก็คือมูซูบินะคะก็คือเป็นอาหารฮาวายนั่นเองนะคะเป็นอาหารทานเล่นสำหรับชาวฮาวายนั่นเองนะคะดีหรือเปล่ามันจะเลิศหรือว่ามันจะร่วงนะคะเพราะว่ามารีนี่ไม่เคยหุงข้าวซูชิมาก่อนมารีไม่เคยหุงข้าวซูชิมาก่อนเลยแล้วครั้งนี้ก็คือครั้งแรกในการหุงข้าวซูชิข้าวเนี่ยก็อยู่ในหม้อนั่นแล้วนะคะก็ตอนนี้กำลังหุงอยู่ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าจะรอดหรือจะร่วงและมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะคะทุกๆคนไปดูกันเลยค่ะและนี่ก็คือนะคะวัตถุดิบในการทำมูซูบิในวันนี้นั่นเองนะคะวันนี้เราก็จะมีนะคะพระเอกหลักของเราก็คือสแปมนั่นเองค่ะสแปมนี้นะคะเป็น less sodium ด้วยนะคะก็คือโซเดียมต่ำมากเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นงาคั่วนะคะของเกาหลีนั่นเองนะคะอ่านไม่ออกค่ะไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือ rice vinegar นะคะเอาไว้ใส่ในข้าวซูชิของเราให้ตัวข้าวมันจับกันนะคะในส่วนของ rice vinegar เนี่ยมาริจะไม่ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่ามาริก็ไปดู YouTube มาอีกทีหนึ่งตัวนี้ด้วยนะคะก็คือเป็นตัวสาหร่ายสาหร่ายเนี่ยมาริจะใช้มาขยำขยำแล้วก็มาผสมกับข้าวนะคะให้เขาเป็นแบบเหมือนสาหร่ายฉีกนั่นแล้วก็มีอันนี้ค่ะก็เป็นสาหร่ายสำหรับห่อนะคะเป็นแบบแผ่นใหญ่นั่นเองนะคะเราก็จะใช้ในการห่อเหมือนห่อโรซูชินั่นเองแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะก็คือนี่เลยข้าวซูชินั่นเองค่ะทุกคนหาซื้อได้ตามร้านเกาหลีร้านญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะคะไปดู step ต่อไปกันเลยค่ะเอาละค่ะขั้นตอนแรกของเรานะคะระหว่างที่เรารอข้าวเราก็จะนำสาหร่ายตัวนี้นะคะซึ่งเป็นสาหร่ายที่เขาอบกรอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะแบบนี้เป็นแผ่นแบบนี้เนาะมาทำการฉีกนั่นเองนะคะหรือว่าตัดให้เขาแบบเป็นชิ้นเล็กๆเป็นป่นๆนะคะให้เราสามารถนำไปคลุกกับข้าวได้โดยที่เขาไม่เกาะเป็นก้อนเนาะแล้วก็สวยงามนั่นเองนะคะแล้วก็จะเพิ่มรสชาติให้กับข้าวด้วยนี่นะคะพยายามให้เขาเป็นเศษเล็กๆเล็กๆเลยนะคะค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะนี่นะคะทุกคน หลังจากที่เราได้ทำการฉีกสาหร่ายนะคะ ให้เป็นเละๆแบบนี้แล้วเนาะเราก็จะนำงาคั่วนะคะ ที่เป็นแบบสำเร็จรูปแล้วก็คั่วมาแล้วนะคะ ใส่ผสมลงไปกับตัวสาหร่ายนั่นเองนะคะ ให้เขาแบบมิกกันเนาะคน ไม่อยากจะเชื่อว่าทำข้าวซูชิเองสำเร็จนะคะ อร่อยด้วยเนาะ
Wow.
นี่เลย ติดติดกันเป็นหนึบๆอย่างนี้เลยเนาะ อืม รสชาติดีมาก ภูมิใจตัวเองเราสาหร่ายแล้วก็งาคั่วของเรานะคะ ผสมลงไปในเจ้าตัว ข้าวเลยนะคะ อืม แล้วเราก็จะทำการผสมข้าวกับตัว สาหร่ายนี้เข้าด้วยกันนะคะ ก็จะคลุกเบาๆนะคะ จะไม่ทำแรงเดี๋ยวตัวเม็ดข้าวจะหักแล้วจะไม่สวยนะคะ เราก็จะผสมออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ เนาะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำตัวสแปมนี่นะคะ มาหั่น เป็นท่อนๆนะคะ โอเค ส่วนเจ้าตัวกระป๋องนี้นะ มันมาลิจะเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอัดข้าวแล้วก็ทำให้เป็นรูปทรงนี้นะคะ เราก็จะใช้มีดนะคะ หั่นเขาเป็น อย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะนำเจ้าตัวสแปมนี้นะคะ ไปทอดในกระทะเลยนะคะ ใช้ไฟแรงในการทอดเลยนะคะทุกคน มาริก็จะนำเขาลงไปทอดแบบที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ แบบนี้ เพราะว่าตัวสแปมเนี่ยเขามีหมูอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะคายน้ำมันของเขาออกมาเองนะคะ สิ่งนี้นะคะมาริเกือบลืมไป ยังจะต้องมีสิ่งนี้อีกด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็น ซอสบาร์บีคิวซอสของญี่ปุ่นนะคะมาริก็จะใส่ลงไปในตัวสแปมด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขามีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาห่อกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เอาละค่ะทุกๆคน เนื่องจากเราไม่มีตัวกดนะคะ เราก็จะใช้ตัวกระป๋องนี้นะคะ แล้วก็แผ่นพลาสติกนะคะแรปใส่ลงไปด้านใน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปนะคะ เราจะ เอาข้าวใส่ลงไปในนี้ด้วยนะ จะใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็ พอประมาณ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ ด้ามตรงนี้นะคะ กดกดลงไป ให้เขาจับตัวแล้วก็แน่นๆนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ กดเบาๆก็พอ กดให้เขาสม่ำเสมอกันเลยนะคะ ทุกคน แต่เราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านใน เนาะ สาหร่ายโนริของเราที่ใช้ห่อตัวซูชินะคะ มาวางบนนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะ เราก็จะเอาตัวที่เราได้ห่อไว้เมื่อสักครู่นะคะ มา วางลงไป นะคะ เราจะมาวางลงไป บนเจ้าตัวสาหร่ายนี้เลยนะคะ นี่ปุ๊บ อุ้ยเกือบแตก <laughs> แล้วเราก็จะห่อนะคะ เริ่มกันอย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ วันนี้จะวางตรงกลางนะคะ เพราะว่า ตัวสาหร่ายเนี่ยเขาจะยาวมากเลย มาริจะใช้ข้าวนิดเดียวนะคะ นี่ วางไปบริเวณ ที่เราจะห่อนะคะ แล้วเราก็จะบี้เขานะคะ ให้เป็นเล็กๆ ให้เป็นเละๆอย่างนี้นะคะ ให้เขาติดกับตัวสาหร่ายนะคะ ให้เขาแบบไม่หลุดออกมา โอเค หลังจากนั้นเราก็จะม้วนไปเลยค่ะ ม้วนแล้วก็กด กดเขาด้วยนะคะ กดเขาด้วยทุกคน เขาจะได้ติดกันเนาะ วันนี้ก็จะทำการ ห่อปิดไปเลยนะคะ ห่อปิดไปอย่างนี้ ให้เขาติด หลังจากที่เราได้ก้อนนี้แล้วนะคะ เราก็จะตัดนะคะ แบ่ง มันจะไม่ใช้แรงกดลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกออกมา เพราะฉะนั้นมันจะใช้ในการแบบ สไลด์ให้ตัวมีดผ่าเข้าไปในตัวสาหร่ายก่อนนะคะ แล้วก็ ตัดลงไปปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็ตัดตัวสาหร่าย เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ ในลักษณะนี้นะคะ นี่ โอเค เราก็จะมาหั่นต่อนะคะ เราก็จะสไลด์แบบนี้นะคะ ให้เขาผ่านตัวสาหร่ายไปก่อน โอเค พอผ่านตัวสาหร่ายเสร็จปุ๊บ เราก็จะ กดลงไป แล้วก็ค่อย ค่อยๆสไลด์นะคะ อย่าแรงมาก เดี๋ยวเขาจะแตกได้นะคะ เดี๋ยวไส้เขาจะแตก นี่นะคะทุกคน ขนาดพอดีคำเหมือนซูชิเลยนะ นี่ ทำแบบเดิมนะคะ สไลด์ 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 ระวังไส้แตกด้วยนะ นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับเจ้าตัวมูซูบินะคะ นี่จะทานเปล่าๆก็ได้ หรือว่าจะทานกับวาซาบิก็ได้นะคะ จิ้มซอสโชยุก็ได้นะคะ แล้วมันก็จะใช้นี่นะคะ ซอส ยำยำซอสนะคะ อันนี้ ราดไปนะคะ บนเจ้าตัว มูซูบินี่เลยนะคะ อือ อือ อือ
A few moments later.
และนี่ก็คือผลงานโบแดงที่เราได้ทำเอาไว้นะคะวันนี้ หน้าตาอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยคิดว่าดีมากๆเลยนะคะ นี่มะลิทำได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปนอนต่อ ก็เดี๋ยวจะกินทั้งหมดนี่ชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเขาจะอร่อยแค่ไหน เผื่อเพื่อนๆติดใจอยากจะไปทำตามนะคะ ส่วนนี่นะคะก็คือเครื่องดื่มจากเกาหลีนะคะ ก็คือชุปปาชุปนั่นเอง เป็นน้ำส้ม แบบ อืมซ่าๆนะคะ น่าจะเป็นเหมือนแฟนต้าบ้านเราแหละ ถ้าคิดว่าเดี๋ยวจะลองดูนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะอร่อยแค่ไหนนะ จะลองเทใส่แก้วกันเลยนะคะ อู้ หอมด้วยอ่ะทุกคน เรามาเริ่มชิมชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาลิจะนะคะ แตะเจ้าตัววาซาบิลงไปนิดนึงด้วย เพราะว่าเพิ่มความซับซ่ากับเขา ที่จริงเขาไม่มีวาซาบิ เขาไม่ได้กินกับวาซาบินะคะ แต่ว่ามาลิจะกินกับวาซาบิ นี่นะคะทุกคน โอ้ยน่ากินมาก ดีมาก ชอบความตัวสแปม เขาจะมีรสชาติของเขา เป็นเหมือนหมูยอ ตัวข้าวเนี่ยมาลิทำเป็นข้าวซูชินะคะ เป็นซูชิไรซ์นะคะ ทำตามที่เขาบอกเลย แล้วก็ตัวสาหร่ายก็จะเป็นสาหร่ายโนริเขาใช้ห่อกับตัวซูชินะ อร่อยมาก ถือว่าเป็น snack ที่ดีนะคะ คือถ้าวันไหนว่างแล้วก็รู้สึกว่า โอ๊ย วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินดีก็เมนูนี้ก็เข้าท่านะคะ ทำกินเล่นๆ เผื่อใครอยากลองสแปมนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ รสชาติเขาดีมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน เราจะมาลองชิ้นที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ อืม ส่วนน้ำส้มนี้นะคะ ชุบชุบ เหมือนน้ำส้มแฟนต้าเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะอ่อนกว่า จืดกว่านิดนึง แต่ถือว่าดี ทำมาดี ถ้าทุกคนได้ยินเสียงคลิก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 เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าแฟนของมะลิเขาเล่นเกมอยู่ด้านหน้านี้ เราชิ้นสุดท้ายเราแล้วนะคะ ชิ้นใหญ่มากดูสิ ตัดคำใหญ่มาก คิดว่าต่อไปทำครั้งหน้าอาจจะพัฒนาฝีมือก็ได้นะ ชิ้นสุดท้ายเราแล้วนะคะ ทุกคนใส่ วาซาบิเยอะมาก เป็นคนที่กินวาซาบิได้โดยที่ไม่เผ็ด เพราะว่ากลั้นหายใจในขณะที่กินนะคะ นี่เป็นทริคเล็กๆของมะลิเอง ตอนแรกคิดว่าทำออกมาแล้วเนี่ย ข้าวจะออกมาเละหรือว่าข้าวจะออกมากินไม่ได้ลุ้นมากๆเลยนะคะ แต่พอลองทำแล้วก็คือได้ผลแบบดีมาก ต้องขอบคุณคลิปต่างๆใน YouTube นะคะ ที่สอนการหุงข้าวนะคะตูชินะคะ ก็มะลิก็ทำตามแล้วก็ได้ผลดี แต่ว่าอาจจะมีใส่ rice vinegar เยอะไปนิดนึง มันก็เลยมีความแบบน้ำส้มสายชูข้าวนะคะ นิดนึงไม่ไม่ถึงกับแรงมาก แต่ก็โดยรวมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ อาหารในวันนี้ที่มะลิทำเนี่ยไม่ได้อวยตัวเองนะคะ วันนี้อยากจะบอกว่าขอให้คะแนนตัวเองหน่อยค่ะ ให้คะแนนแบบแรงๆไปเลยนะคะแปดเต็มสิบเลยวันนี้นะคะสำหรับอาหารในวันนี้ที่มะลิทำแล้วก็ขอให้คะแนนกับเจ้าตัวน้ำส้มนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดเจ็ดคะแนนนะคะ เพราะว่าเขาอร่อยมากเลยดีมากๆนะคะ ทุกคนไปหากินดูนะคะสำหรับชุปป้าชุปป้านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปในการทำ Musubi นะ Musubi Spam ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีอร่อยก็สมบูรณ์แบบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมะลิไม่ได้รีวิวอะไรมากมาย ก็จะมาโชว์วิธีการทำแล้วก็ รับประทานดูนะคะว่ารสชาติเขาจะอร่อยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่อร่อยก็จะบอกว่าไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าก็จะไม่อวยตัวเองเราไม่ใช่คนบ้าเนาะค่ะสำหรับวันนี้มะลิก็ต้องจบรายการเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูตั้งแต่ต้นรายการแล้วก็ท้ายรายการเลยนะคะเรามาลองดูมะลิจะลงในทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับมะลินะคะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร คลิปต่อไปจะมาลองดูอะไรกันเนี่ยลงในอาทิตย์หน้านะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่ง notification ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เข้ามาดูคลิปมารีกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะทุกคน วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Monster kill.